ได้นะ เก็บไปกิ๋นกับน้ำพริกกั๋นก่อนเน่อ เนี่ย นะ เอาอันอ่อนๆ มันนี่นี่ เอาอันน้อยๆ นี่นี่ นี่ เก็บดอกสนไปกิ๋นกับน้ำพริก ไปต้มอาบก่อนเจ้า ในซาวน่าเปิ้นก็ต้มเน่อเจ้า ฟิกเตนนาเดียว ว่าเปิ้นฮ้องน่ะ เนี่ยคือฟิกเตน เนี่ย ฟิกเตนนาเดียวก็คือสนน่ะ ใบสนน่ะ เปิ้นต้มแล้วก็เอามาหดน้ำหื้อเฮาต๋อนเฮาเข้าไปในห้องซาวน่าน่ะ พนักงานเปิ้นจะหดหื้อ หอมบ่หอมนะ กี้กิ๋นก็หอมหอม เอาไปกิ๋นกับน้ำพริกสักกำก็ เอาไปกิ๋นกับซาลามิเจ้าเนี่ย เนี่ย ดอกสนเน่อ ดอกสนเนี่ย เอาอันน้อยๆ นี่นี่ เอาอันตี้มันซุ่มมืดนี่นี่ อันตี้มันถูกแดดบ่ แต่ อันตี้ถูกแดดมันใหญ่ล้ำ เดี๋ยวเฮาไปกิ๋นกับอันป่น ป่นเนี่ย หอม หอมขนาดเลย นี่หอม หอมปะล้ำปะเหลือ นะ ผ่อแก่นเก่ามันนะ นะ งามขนาดเลย บื้อจะเอาไปต้มสักกำก่อนเด้อ เอาไปต้มอาบแจ่อ่างเจ้า เพราะว่า อะหยังฮู้ก่อ ไปซาวน่าก็แปง ไปซาวน่ากำ 15 ต้มน้ำแจ่อ่างอาบเอง ยังบ่เกิน 5 ออยอะ ถ้าไปซาวน่า 3 ชั่วโมง 10 ป๋ายก่อนเด้อ ดีว่าซื้อตั๋วเป๋นปี๋ไว้นะ มันเลยได้ถูกนะ ใจ้จื้อบริษัทจื้อร้านซื้อจะได้ถูกเด้อเจ้า ใผมีร้านนั่นนะ นะ นี่ เก็บเอาดอกสน ดอกสนอ่อน เอาไปกิ๋นกับน้ำพริก อ่ะ ปอละ นี่ หอม หอมสุดยอด นี่ อันนี้ดอกซากุระ อันนี้มันมาเป๋นพุ่มเป๋นพวงโล เอาเป๋นพุ่มเป๋นพวงมานี่ก่อน เอาซากุระอ่อนนี่นี่ เอาดอกกัน เอา เด็ดมา อันนี้ของส่วนตั๋วเด้อ บ่ใจ้ของอันหลวงเด้อ จะบอกหื้อ บ่ต้องมาดราม่าว่ากิ๋นได้ก้าเปิ้นจับนะ บ่แม่นจับอะ ตี้นี่อะ เขาบ่ใจ้เอาล้างเอาผลาญนะ นี่ ปอละ เอาเต้าอี้อะ ขอของเปิ้นละ ขอเจ้าของเปิ้นละ อ่ะ นี่ ได้ละเจ้า ของกิ๋น ของกิ๋นแลงนี่มีละเจ้า สวยไหม นี่